เดี๋ยวรอน้องอีกคนนึงครับออกมาแล้ว โอ้โห โคตรเอาอะจอดก่อนจอดก่อน มีแต่คนมองว่ะ ฮะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับผมที่ช่อง OVER DREAM เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ก็ผมจะเขาเรียกว่าอะไรครับพาทุกคนไปเที่ยวนะครับที่เที่ยวที่ผมบอกก็คือกลางนานี่เองนะครับทุกคนก็วันนี้ตอนรถที่เราจะไปนะครับก็มีนี่นะครับทุกคน เป็น อ่าดีมครับดีมของแม่ผมเองครับกับเวฟร้อยนะครับสองคันแบบชิวๆครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณน่าจะ ห้าโมงครึ่งได้แล้วนะครับเดี๋ยว เราก็ ไปกันเลยครับทุกคนแบบเหนื่อยมากตอนนี้หอบ หอบแดก ไปแล้วครับทุกคนตอนนี้เราก็ เริ่มออกเดินทางครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะถ่ายรูปเอ่อปลายนาเขาเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยวจะไปแวะถ่ายรูปเอ่อบริเวณแถวๆ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรถ้าไม่รู้ว่านั่นไหนทุกคนทางไปน้ำผมเนี่ยมันจะมีแบบวิวสวยๆอยู่เดี๋ยวเราจะไปแวะกันนะครับตรงนู้น <laughs> เดี๋ยวเราก็ ไปเจอกันเลยครับยาวครับวันนี้ เฮ้ย จะล่วงบอกว่าทุกคนของอะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณที่เราจะมาจอดถ่ายรูปอ่าทำเป็นภาพหน้าปกนะทุกคน เดี๋ยวจอดถ่ายรูปกันดีกว่าครับแบบชิวๆครับตรงนี้ เดี๋ยวเขาคนเขาก็จะงงกันครับว่าไอ้หมอนี่มันเป็นใครว่ามันมาจากไหน เฮ้ยงงนะทำไปเล่นเดี๋ยวไม่รู้จักกันนะอ่าเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับ เราจะไปเจอกันที่เดี๋ยวรอน้องอีกคนนึงครับออกมาแล้ว โอ้โห โคตรเอาอะจอดก่อนจอดก่อน มีแต่คนมองว่ะ
ม่วงมาเต็มเลย
ฮะ
ม่วงมาเต็มเลย
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราจอดถ่ายรูปกันสักแป๊บหนึ่งตรงนี้นะครับ เป็นบรรยากาศแบบชิวๆเขียบขี่มาเมื่อกี้ทุกคนแบบ มีแต่คนมองอะงงอะจริงๆ ถอยมานี่อัน อะไรทำหน้าตาจะร้องไห้ตลอดเลย
มึงมานี่
ถอยมาตี้เอา
บ้านเด็กอย่างเยอะไปดิ
อืม
บ้านเด็กอะโอ้โห
เอาอีกสักรูป ไปครับทุกคนไปกันต่อเรา หนทางยังอีกยาวไกลพอสมควรครับ ถ้าเราไปช้ากว่านี้เดี๋ยวมันจะแบบว่าแสงจะหมดนะทุกคน ไปครับ แค่แค่แค่นี้พี่ก็ต้องพะวงหน้าแล้วไง เพราะว่ามันมันไม่เด้งอ่ะ โดดเป็นอะไรเลยของอ่ะ ไปครับทุกคน เดินทางกันต่อ บรรยากาศชิวๆครับ ตามทุ่งนานะครับ วันนี้ เดี๋ยวเราจะ หาภาพสวยๆนะทุกคน เดี๋ยวไม่รู้ว่า จะถ่ายทันไหมนะ เพราะว่ามาก็เย็นแล้ววันไหนจะกางเต็นท์กันทุกคน ก็ฝากติดตามกันครับ โอเค เดี๋ยว ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะกางเต็นท์ก่อนนะทุกคน เพราะว่า เดี๋ยวมันจะมืดก่อน เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเก็บเขาเรียกว่าอะไร เก็บวิวให้ทุกคนดูไม่ได้นะครับ โอเคครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ทำการ ตั้งแคมป์เสร็จแล้วนะทุกคนนี่ครับบรรยากาศโดยรวม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับกับ วิวทุ่งนาครับ อย่างชิลเลยทุกคนแล้วก็ มองไปไกลๆจะเห็นเขาเนาะทุกคนเดี๋ยว ผมจะบินโดรนเนาะให้ทุกคนดูเอ่อวิวมุมสูงนะครับ ไม่รู้ว่าจะทันไหมตอนนี้ก็บรรยากาศเริ่มจะมืดๆแล้วนะครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวไปกันเลยรีบด้วยตอนนี้ทุกคนเหนื่อยแล้วเนี่ย ไม่ไหว ตอนนี้ก็ เป็นเวลากลางคืนแล้วนะครับทุกคน เมนูของวันนี้ก็ต้องเป็นเป็นอะไรครับเอ่อน้องก้าครับเป็นอะไรวันนี้หมูอะไรครับ
หมู หมูลมควัน
ทะลึ่ง
<laughs> ก็ไม่มันหมูลมควันแล้วหมูมันหลังจากลมควันเป็นหมูอะไรครับ
หมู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 ไม่
<laughs>
เขาเลี้ยวมา
เอาเลยครับ เมนูวันนี้ครับ เป็น
พี่ออฟเหรอ
ใช่ใช่
แม่งกูวะ
พี่ออฟนายเป็นพี่ออฟว่ะมีคนมานะครับทุกคนแต่ไม่รู้ใครครับเดี๋ยวเรารอดู พี่ออฟว่ะ
เสียงเว็บร้อยตะเลิศ
แมงก็ตะเลิดแค่นั้นแหละ
เห็นเว็บร้อยอ่ะใช่ร้อยสิบอ่ะ
เออร้อยสิบร้อยสิบ
ใช่ไหม
เออร้อยสิบว่ะ คืนนี้ก็น่าจะเป็นนี่เนาะเมนูของพวกเราใช่ไหมเป็นหมู
หมู
แล้วก็กินกับน้ำโค้กแล้วก็มาม่านะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้
จริงเลย
ฮะ อะไรนะ
ทำอะไรกัน
อ่า หาอะไรทำเล่นเล่นไป นาไหนนานู่นนะนะ โอ้เออตอนแรกหนูว่าหนูจะมาลองปักดูอยู่ โอ้ อ่า
รู้แล้วโอ้โห
ตอนนี้ก็เป็นเอ่อ ตะเลิศนะครับเป็นคนในหมู่บ้านครับเขามาหาปักเบ็ดนะครับทุกคน ก็เนี่ยครับบรรยากาศกลางนาชิวๆครับ
ต้องคนไทย
<laughs> เดี๋ยว ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคนคืนนี้เดี๋ยว ตอนเช้านะครับค่อยเจอกันนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศตอนเช้าๆแบบ ฟินๆนะให้ทุกคนดูโอเคครับขอบคุณครับเอ้ยไม่ใช่ดิทุกคนไว้เจอกันตอนเช้าครับ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ จะแปดโมงแล้วครับทุกคน เพิ่งตื่นครับไม่ไหว เมื่อวานเมื่อคืนฝนตกด้วยแต่แบบมันก็ตกไม่ค่อยแรงเนาะ <sighs> ง่วง เหมือนแบบ นอนนี่แบบ มันมีมดนะทุกคนมดแม่ง เข้ามาได้ โอเคครับทุกคนตอนนี้มันก็แบบว่า โดรนมันบินไม่ได้นะครับตอนแรกว่าจะเอาโดรนขึ้นบินสักหน่อย แต่ว่าฝนมันตกนะทุกคน ตกแบบปล่อยๆอ่ะ เลยไม่ได้บินให้ดูเลยนะครับบรรยากาศก็เนี่ยครับทุกคนตอนเช้าเนาะ โอ้เซ็งเลยฝนตกเฉย แล้วก็มานั่งต้มมาม่ากินกันครับทุกคนตอนยามเช้าๆนะครับ เวลาตอนนี้เป็นเวลาประมาณ แปดโมงจะครึ่งแล้วนะครับแล้วก็บรรยากาศฟ้าครึมๆนะครับ แต่เดี๋ยวอีกสักพักนะทุกคนน่าจะบินโดรนได้แล้วเดี๋ยวผมจะบินให้ดูเนาะ ตอนนี้ก็ขออนุญาต กินอะไรมาม่าก่อนครับทุกคน
ทุกคนตอนนี้เราก็ทำการเก็บตรงเก็บเต็นท์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะทำกงทำการกลับบงกลับบ้านนะครับตอนนี้ก็ดูดิครับ ทุกคน ฝนเริ่มมาแล้วเดี๋ยว เราต้องรีบกลับกันแล้วทุกคนเดี๋ยวมันจะไม่ทันการเนาะ นี่ครับวันนี้เราก็ใช้รถที่มาคือ เป็นดีมร้อยกับเอ่อเวฟร้อยนะครับตัวแรง ที่ไว้ออกนาของบ้านผมเองนี่แหละทุกคน ไปครับรีบกลับกันดีกว่าเราเดี๋ยวจะแย่เอา ไป let's go let's go let's go เด็กๆ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับทุกคน